ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าหมู่บ้านโคกกระโดด ได้มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเพียงเพราะสัตว์ที่หายไป ในแต่ละคืน ทีละตัว ทีละตัว การสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ย ตามมาด้วย ข้อกังขา แล้วก็เสียงอึกกระทึกครึกโครมในยามวิกาล พร้อมกับบทเพลง ที่เกิดขึ้น ซึ่ง มีท่วงทำนองว่า ยายแล่ม ตอนสาวๆ ซึ่งทุกคนในหมู่บ้าน ขออภัยครับ สันนิษฐานว่า ยายแล่มเนี่ย เป็นบุคคลที่ ลักพาตัวสัตว์ไป ภายในแต่ละคืนเนี่ย เพื่อปิดบังอะไรบางอย่าง ทำให้เกิด การขาดแคลนทรัพยากร ทั้งอาหารการกิน แล้วการใช้งานในเรื่องของอุตสาหกรรมในพืชไร่สวน และแน่นอนว่า ทุกวันนี้คดีของยายแล่ม ที่ไม่แน่ใจว่ามีที่มามาจากที่ใด ยังคงเป็นปริศนา
ปริศนาของยายแลม กำลังจะถูกค้นภายในคนเอาใหม่ค่ะ ปริศนาของยายแลมคนในหมู่บ้าน พูดกันให้แซด ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรในยามวิกาล คนคนนั้นคือยายแรมใช่ไหมคะซึ่งไม่มีใครเคยเห็นหน้ายายแรม แล้วสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน สิ่งเดียวที่สามารถ ค้นคว้าหาคำตอบได้ นั่นคือนักบวช นักบวชที่ว่าคือคนมีเซนส์คนมีญาณ และพระแม่ชี คนในหมู่บ้านตามหาคนเหล่านี้ที่มีวิชา เพื่อมาเสาะหาเบาะแสว่าเกิดอะไรขึ้นจากการที่สัตว์ภายในหมู่บ้านหายไป หากันแล้วหลายสิบปีก็ไม่เคยเจอยายแลม แต่สัตว์ก็ยังหายอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ แต่มีคนหนึ่งชื่อยายแจ่ม อายุประมาณ30แกเป็นคนที่อยู่กรุงเทพแต่เข้ามา กลับมาบ้าน แล้วก็เจอคดีนี้เหมือนกันเพราะว่าแกเลี้ยงหมา หมาตัวนั้นก็หายไป
หลังจากที่เหตุการณ์มันผ่านพ้นไปแล้ว10 ปี ยายแจ่ม ที่ย้ายเข้ามาภายในหมู่บ้านนี้พร้อมกับหมาของเขา ยายแจ่มเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ มีนิสัยชอบปลูกผักสวนครัวแล้วก็ปลูก พืชเพื่อตกแต่งภายในสวนอะไรประมาณนี้ครับโดยเฉพาะสิ่งที่แกรักและห่วงมากที่สุดก็คือ ดอกกุหลาบ ซึ่งแกจะปลูกเอาไว้อยู่กออยู่พุ่มหนึ่ง หน้ารั้วบ้าน มันแปลกมาก ที่เขาปลูกไว้แค่พุ่มเดียวทั้งๆที่มันเป็นดอก พืชชนิดที่เขา ชอบและโปรดปรานมากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าการปลูกดอกเนี่ย จะทำให้มันแบบบานเบ่งบานด้วยความงดงามเนี่ยมันต้องปลูกด้วยความรัก แล้ว ความรักของแกเนี่ย ไม่ได้เผื่อแผ่ไปที่ ดอกไม้เพียงอย่างเดียวแต่เผื่อแผ่ไปที่ยังหมาของแกด้วย ซึ่ง มีอยู่คืนหนึ่งเนี่ย ระหว่างที่แกกำลังแบบเริ่มเคลิ้มๆเตรียมพลอยหลับไปละหลังจากที่แบบ ไปทำงานการเกษตรอะไรของแกมา จู่ๆแกก็ได้ยินเสียง ขึ้นที่ท้ายหมู่บ้าน อีขยะ เสียงดัง ตวาดด้วยความกราดเกรี้ยว ยายแจ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมา แปลกๆหมู่บ้านที่เงียบสงบมานาน ทำไมถึงมีเสียงอึกทึกคึกโครมขนาดนี้ ยายแจ่มเห็นโอกาสนี้ จึงได้หยิบตะเกียง เพื่อส่องทาง เดินออกไปจากนอกบ้านของตัวเองเพื่อตามหาว่า เสียงนี้ มันมาจากที่ไหน
ซึ่ง การที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเกิดเสียงอึกทึกครึกโครม นั่นทำให้ยายแจ่มต้องป้องกันตัวเองแกหยิบพลาไปด้วย ซึ่งพลานี้เป็นพลาประจำบ้านและเดินตั้งแต่บ้านตัวเองจนท้ายหมู่บ้าน ซึ่งท้ายหมู่บ้านนั้นน่ะ มีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เล่าขานกันมาว่าบ้านหลังเนี้ย ยายแลม เคยอยู่ แล้วไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก แกเดินเข้าไปเจอกับกล่องที่วางอยู่หน้าบ้าน ด้วยความที่อยากรู้ว่ามันคือกล่องอะไรซึ่งเป็นกล่องที่ดูใหม่มาก แกเลยไปเปิดดู เพราะว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านร้างมันไม่ควรจะมีกล่องอะไรมาวางไว้ มันไม่มีใครอยู่ไม่มีใครสั่งของแน่นอน แกไปเปิด พบกับหมาตัวเองไอ้จ่อย ซึ่งไม่มีเลือด ไม่มีอะไรเลย แต่มีหมาที่นอนแห้งอยู่ในนั้น ซึ่ง แกก็ค่อยด้วยความรักที่แกมีต่อหมาแกก็หยิบหมาขึ้นมาอุ้ม แต่ว่า ท้องของหมาเปิดออก ไม่มีแม้แต่ตับไตไส้พุงหรือหัวใจ นั่นทำให้แกคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหลังนี้ คนที่เคยอยู่บ้านหลังนี้ คือยายแลม คนที่เป็นปริศนา แกก็เลยไปตามหาพระอาจารย์ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นในวัดนั้น ให้เอาหมาไปดูว่าอันเนี้ยคือเกิดอะไรขึ้นพอแกไปอยู่กรุงเทพมาแกไม่รู้หรอกว่าการที่ตับไตไส้พุงของหมาหายไป คนเอาไปขาย หรือตัวอะไรกิน
ยายจำได้เดินทางเพื่อไปพบกับนักบวชภายในโบสถ์นะครับ เพื่อบอกเล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ตัวเองได้ไปประสบพบเจอมา นักบวชเมื่อได้ฟังจากสิ่งที่ ยายแจ่มได้เล่ามาแล้ว ถึงกับอุทานขึ้นมาว่า จิบหายแล้ว นี่มันเป็นสัญญาณเตือน ใครเลยจะรู้ว่า ไอ้สิ่งอุบาทนี้มันเกิดขึ้น มาจากเงื้อมือของมนุษย์ หรือผีหาซาตานตนใด ซึ่งนั่น ทำให้ยายแจ่มถึงขั้นกับ อุทานออกมาด้วยความประหลาดใจว่า ไอ้แม่ย้อย ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และนั่นทำให้ นักบวชได้เล่าถึงเรื่องราวของที่มาของบทเพลงยายแลม บทเพลงของยายแลม นั้นเป็นที่พูดถึงปากต่อปากจากเด็กวัยประถมภายในหมู่บ้าน ที่คอยร้องเล่นเต้นรำด้วยท่วงทำนอง ยืดยืดเย็นเย็น เหมือนกับเป็นสิ่งที่คอยบรรเทาอารมณ์ตัวเองจากการเรียน จากการไปช่วยพ่อกับแม่ทำงานที่ไร่ที่นา และคลายความกังวล จากการที่สัตว์ที่ใช้ในการทำไร่ทำสวนเช่นพวกวัวควายหายไปทีละตัวทีละตัวภายในแต่ละบ้าน สัตว์ที่หายไป หายไปแบบไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่รอยเท้าภายในคอกวัวคอกควาย เหมือนจู่ๆมันก็หายวับไปกับตา จนกระทั่ง นักบวชได้ยินเรื่องที่ผ่านจากปากของยายแจ่ม ถึงทำให้รู้ว่า หรือนี่สินะ จะเป็นสาเหตุที่ทำให้สัตว์หายไปในตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาโดยที่ไม่มีใคร จับได้ ทั้งๆที่มีชื่อของยายแล่มอยู่ในบทเพลง เป็นการบอกใบ้แท้ๆ เมื่อยายแจ่มได้ฟังเรื่องนี้จบ ยายแจ่ม ก็ได้คิดวิธีการที่แสนอัจฉริยะขึ้นมา เพื่อเป็นการไปสอดส่อง ดูที่บ้านร้างหลังนั้น ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนเดือนเพ็ญ ยายแจ่ม ได้จัดการ ติดตั้งอาวุธและก็ กล้องวงจรปิด ไว้ณบริเวณบ้านข้างเคียงของยายแล่ม โดยอาศัยความร่วมมือจากเพื่อนบ้านข้างๆ ด้วยความที่บ้านของยายแล่มเนี่ยมีตำนานเล่าขานมามากมายทำให้แบบพื้นที่ดินระหว่าง ระนาบข้างๆเนี่ยขายไม่ออก นั่นทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยให้ความร่วมมือกับยายแจ่มเพื่อที่จะร่วมด้วยช่วยกันสอดส่องหาความจริง ว่า สัตว์ที่หายไปเนี่ย รวมถึงตัวหมาที่ มีสภาพแบบนั้นมันเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไรกันแน่
หลังจากที่ยายแจ่มไปติดกล้องวงจรปิดและติดอาวุธอยู่ข้างบ้าน คืนนั้น แกกลับไปที่บ้านเพื่อกลับไปนอนพักผ่อน เพื่อรอผลลัพธ์อีกวันหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนั้นไหม แต่คืนนั้น ยายแจ่มไม่สามารถนอนได้ กึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นภาพตับไตไส้พุงลอยมาหาหน้าตัวเอง ซึ่งแกไม่สามารถขยับตัวได้ไม่รู้ว่าคือนี่คือสาเหตุอะไร และภาพสุดท้ายก่อนที่แกจะหลับ คือภาพบ้านร้างของยายแลม แกตื่นขึ้นมาด้วยความงงงวย จึงเดินไปทั้งหมู่บ้านเพื่อไปถามว่าตกลงยายแลมเนี่ยคือใคร จนมียายคนหนึ่งใกล้จะตายแล้ว ร้องเพลงขึ้นมาว่ายายแลมอีตอนสาวๆเล่าเรื่องของยายแลมให้ยายแจ่มฟังว่า ตอนสาวๆยายแลม เป็น เมียน้อยฝรั่ง โดยการที่ทำยังไงล่ะในหมู่บ้านที่ยากจน แกจึงไปสักคาถาจิมิโกะใหญ่ เพื่อขายให้กับฝรั่ง ซึ่งนั่นแหละเป็นวิธีที่ยายแลมหาเงินเข้าให้กับตัวเอง แต่ว่าวันดีคืนดี แกรักษาของไม่อยู่ ทำให้ของเข้าตัว แกตัดสินใจ กลับไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อไปดูกล้องวงจรปิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในบ้านหลังนั้น แกดู ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีแต่เงา ที่คอยวนเวียนภายในบ้านซึ่งเงานั้นนะไม่รู้ว่าคือเงาอะไร จนตกแลงมา ก็คือตอนเย็น แกได้ยินเสียงหัวเราะ อยู่เรื่อยๆ แกเลยตามเสียงหัวเราะนั้นไป จนไปเจอกับเลือด ที่หยดอยู่ตามทาง แกคิดในหัวว่านี่คือเลือดอะไร ไม่มีใครกรีดร้อง ไม่มีสัตว์ใดๆกรีดร้อง เพราะว่าสัตว์ไม่มีอยู่แล้ว แกเลยตัดสินใจเดินตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เสียงหัวเราะยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ปึ๊บ แกโดนจับ ถูกจับจากข้างหลัง แต่นั้นก็ไม่มีใครอยู่ดี ทำให้แก เริ่มว่า ถ้ามึงเป็นผีอะ มึงก็ออกมาให้กูเห็นจังๆสิ แกก็เดิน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 ออกไป จนไปเจอกับซากสัตว์ใหญ่โตมหึมา ซึ่งสัตว์นั้นนะเหี่ยวแห้งแต่เหม็นเน่า ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร และอยู่ดีลมก็พัด วิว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  กลิ่นเหม็นคลุ้งหมู่บ้านไปหมด
จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่ยายแจ่มเนี่ยได้เข้าไป ภายในบ้านของยายแลมแล้วรู้สึกราวกับว่าเหมือนมีใครจับตัวเขา แต่พอยายแจ่มเนี่ยหันควับไปกลับไม่พบใคร แท้จริงแล้ว นั่นคือยายแลมนั่นเอง ที่จับไหล่ของยายแจ่มเอาไว้ แต่ด้วยความที่เหนื่อยกายและเหนื่อยจากบาดแผลภายในตัวทำให้ยายแลมเนี่ย เผลอทรุดลงไปกองกับพื้น ทำให้ยายแจ่มเนี่ยไม่อาจทันสังเกตถึงยายแลมที่นอนหมอบอยู่กับ พื้นกระเบื้องที่แสนจะหนาวเหน็บ แล้วเมื่อยายแจ่มเนี่ย เดินเข้าไปเห็นสภาพ สัตว์ ที่กองเป็นพะเนินเลยอยู่ภายในห้องห้องหนึ่งเนี่ย นั่นทำให้ยายแจ่มเนี่ย ถึงขั้นกับอุทานขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆถอยหลังด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่จะพบกับยายแลมที่นอนกองอยู่บนพื้น ยายแจ่มอุทานกรีดขึ้นมา ชิบหายละ นี่มันไม่ใช่ผีนี่นะ ยายแลม ยังมีเนื้อหนังมังสา มีลมหายใจ แต่ช่างโรยรินเหลือเกิน ยายแจ่ม รวบรวมสติที่ยังมีอยู่ค่อยๆประคองยายแลมขึ้นมา ก่อนที่จะถามไถ่อาการ แล้วได้พบกับความจริง ที่อันน่าอดสูว่า ในการครั้งก่อน ครอบครัวของยายแลมเนี่ย เป็นครอบครัวที่ยากจน นั่นส่งผลที่ทำให้ยายแลมเนี่ยตัดสินใจที่จะไปค้าขายตัวเอง กับชาวต่างชาติเพื่อหาเงิน มาจุนเจือครอบครัวของตนเอง แต่ด้วยความไม่รู้จักประมาณตน รับแขกวันละหลายร้อยสิบล้านคน ทำให้สภาพร่างกายนั้นเสื่อมถอย นั่นทำให้ยายแล่มเนี่ย ต้องหอบสังขารที่ทรุดโทรมกลับมายังบ้านเกิดของตนเอง ด้วยความที่ เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาตามแบบฉบับโฮโมเซเปียนเนี่ย ทำให้ยายแล่ม ต้องกลับมารักษาบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ด้วยความที่ยายแล่ม ไม่มีเงินเพียงพอที่จะไปรักษา กับทางโรงพยาบาลทำให้ยายแล่มเกิดความเชื่อประหลาดๆที่จะต้องคอยไปฆ่าสัตว์เพื่อนำไขกระดูกมา กินเพื่อรักษา โรคของแบบการขาดแคลเซียมภายในร่างกาย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ สัตว์ภายในหมู่บ้านหายไปทีละตัวทีละตัว
หลังจากที่ยายแจ่มกลับมาหายายแลมที่บ้านและพบว่ายายแลมยังไม่ตาย แต่ป่วย ทำให้ยายแจ่มตาสว่างว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับแม้แต่อย่างใดเพราะยายแลมนั่นแหละที่ไปฆ่าสัตว์แกก็เลยตัดสินใจ ไปเผา โดยการตัดต้นไม้เพื่อเป็นฟืนไปเผา กองซากสัตว์เพราะว่าแกคับแค้นใจมากว่าทำไมต้องฆ่าหมาแกด้วย
ไอ้จ่อย
ไอ้จ่อยเสร็จแล้วก็เผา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 ไป แต่อยู่ดีๆการเผาครั้งนั้นน่ะไฟก็ไม่ติด เผาเท่าไหร่ไฟก็ไม่ติด แกก็เลยแบบว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ว่าทำไมถึงเผาไม่ติดก็เลยด่ากราดทุกอย่างทุกสิ่งที่อยู่แถวนั้นอีเหี้ยเอ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะจนกลับไปหายายแลมที่บ้าน ว่าถามว่าทำไมถึงเผาสัตว์ไม่ได้ ซึ่งณเวลานั้นน่ะใกล้จะเช้า ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับการบิณฑบาต อยู่ดีก็มีหมอกควันเนี่ยเต็มหมู่บ้าน เจอพระกับแม่ชี เดินรอบหมู่บ้าน แต่มีหมาสีดำและแมวสีดำเดินตามด้วย ปกติแล้วการบิณฑบาต ผู้คนในหมู่บ้านต้องรู้ว่าเนี่ยคือการบิณฑบาตแต่พระกับแม่ชีสององค์เนี่ยไปเคาะตามหมู่บ้านตามบ้าน เคาะเคาะเคาะ แต่ไม่มีใครออกมา แต่อยู่ดีก็เดินไปที่บ้านยายหลังนั้นที่เล่าเรื่องยายแลมไม่ฟัง แกเดินเปิดประตูออกมา เจอหน้าพระ ก็ใส่บาตรตามปกติ พอรุ่งเช้า มีข่าวกระทึกครึกโครมในหมู่บ้านว่ายายคนนั้นตาย ตายเพราะอะไร ไม่มีใครรู้ กลับไปหาพระอาจารย์ที่เป็นพระในหมู่บ้านคนเดียวกับคนที่ไปเคาะประตูว่าทำไมชีถึงตายในวันรุ่งขึ้นที่ไปเจอกับพระอาจารย์ พระอาจารย์หันกลับมาว่า มึงอยากรู้ไหมล่ะว่านี่คืออะไร ซึ่งยายแจ่มเนี่ยไม่เชื่ออีกต่อไปว่าอันเนี้ยคือผีหรือสางแกก็เลยยืนด่ากลางลบหลู่เลยว่าถ้ามึงเป็นผีจริงอ่ะ มึงก็แปลงร่างออกมาสิ พอเห็นอย่างนั้นชีก็แปลงร่าง ฟันเนี่ยยาว เล็บนี่ก็ยาวพยายามจะฉีกพยายามจะกินเนื้อแกแต่แกก็วิ่ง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 จนไปล้มอยู่หน้าบ้านยายแลม ยายแลมก็เปิดประตูออกมา ยืนยิ้มหักคอยืนยิ้มมองอยู่ นี่มันเรื่องอะไรล่ะ ไหนบอกว่ายายแลมไม่ใช่ผี
และเมื่อยายแจ่ม ได้มองไปยังร่างของยายแลมนั่นทำให้ยายแจ่มถึงขั้น ถึงกับบางอ้อร้องอ่อขึ้นมาอย่างดังรั่น นี่มันเป็นเพราะหมากับแมวนี่นะ คุณพระ ปริศนาที่เกิดขึ้นภายในตลอดระยะเวลา10 ปีนั้นถูกไขกระจ่าง ด้วยภาษากายของ ยายแลมที่โผล่ออกมา นี่มัน ทั้งหมดเป็นเพราะเชื้อพิษสุนัขบ้า ที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพหลอน การตายของยายที่ถูกเคาะประตูเรียกในตอนเช้าตรู่นั้น เป็นเพราะเชื้อพิษสุนัขบ้า ที่ติดมาจากหมากับแมวที่มีโรคนี้อยู่กับตัว ตายห่าละ นี่แทบไม่ต่างอะไรกับ วันวิปโยคเลยนี่นา ยายแจ่มก้มลงไปสวดมนต์ภาวนา ขอให้สติ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ก่อนที่ จะลุกผงาดขึ้นมา แล้วออกไปป่าวประกาศถึงปริศนาที่ได้รับการไขกระจ่างนี้ว่า นี่มันก็เป็นแค่เรื่องของคนบ้า ที่คิดจะทดแทนฮีโมโกลบินในกระดูกโดยการไล่ฆ่าสัตว์ แล้วปริศนาการตายของ พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวก็เกิดมาจากเชื้อพิษสุนัขบ้าที่แพร่กระจายโดยขาดความรู้ของพระกับชีที่ไม่รู้จักไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ซึ่งการที่ยายแจ่ม ถึงบางอ้อว่าเนี่ย คือผีสุนัขบ้าทำให้ทุกคนเป็นบ้าเป็นบออะไรกันไปหมดแต่ที่จริงแล้ว นั่นคือ วิธีการของกษัตริย์ผีปอบ แน่นอนว่าผีเนี่ยไม่ได้มีแค่ผีตนเดียวเป็นแค่ผีที่ตายคนตายไปแล้วเกิดเป็นผีมันมีระดับ ผีสัมภเวสี ผีหัวหน้า ผีกองพล ผีนายทัพ ผีกษัตริย์ ซึ่งกษัตริย์ที่บอกไปเนี่ยเขาจะไม่เห็นตัวตน การที่ไม่มีใครก็แล้วแต่ไม่เคยเห็นยายแลม เพราะผีเหล่านี้ไม่ใช่ผีสัมภเวสี มันคือผีระดับปรมาจารย์ ผีปีศาจ ที่โดนสั่งมาจากผีกษัตริย์อีกทีหนึ่ง เพื่อจับ ยายแจ่ม มาเป็นเครื่องบูชายัญ เพราะว่าทุกคนในหมู่บ้าน รู้กันหมดว่าหมู่บ้านที่เนี่ยไม่มีคนเป็นอยู่ เพราะเหตุใด ทำไมกอดอกกุหลาบของยายแจ่มถึงเติบโตได้ดีนัก เพราะว่าผีทุกคนที่เอาซากพืชซากสัตว์ตับไตไส้พุงเนี่ย ไปฝังไว้ใต้นั้น ทำให้ดอกกุหลาบหน้าบ้านยายแจ่ม เติบโตทำให้ยายแจ่มคิดว่านี่แหละที่อยู่ของฉันแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ ซึ่ง ยายแลม และพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวล้วนเป็นสมุนของกษัตริย์ผีปอบ ที่ร่วมกันทำพิธี จับยายแจ่มมาบูชายัญกลางหมู่บ้าน โดยไม่มีใครทราบไม่มีคนเป็นทราบเพราะในนั้นมีแต่ผีพิธีนั้นเกิดขึ้นในวัน15ค่ำเดือน11ผู้คนรายล้อมซึ่งผู้คนเหล่านั้น ก็ไม่ใช่คน ทำให้
<laughs>
<laughs> ทำอะไรดีนะ
มา
ทำ บูชายัญโดยการจับ เยแลมตึงไว้กับ ต้นไม้ แล้วใช้มีด กรีดท้อง เพื่อเอาตับไตไส้พุงมาแบ่งกันกิน ดูดเลือดดูดเนื้อ เยแลมที่ได้กิน เลือดเนื้อของยายแจ่มทำให้แกกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง แล้วทุกคน ก็นั่งกราบยายแลม สุดท้ายแล้วยายแลมคือกษัตริย์ ผีปอบที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มานานแล้วกว่าเป็นร้อยปีโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องราวมาก่อน การที่ฆ่าสัตว์มันไม่ใช่เพราะว่า แกต้องการรักษาตัวเองที่ นู่นนี่นั่นเอากระดูกไขสันหลังไม่จริง แกกำลังตามหาคนที่เกิดความสงสัย ว่าอันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเพื่อหลอกมาบูชายัญในครั้งนี้นั่นเองค่ะ